เพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะออกไปนะฮะถ่ายรายการอีกแล้วนะครับอันนี้มาครับผม ก็เออเพื่อนๆเรามีเวลาแป๊บเดียวนะนี่คุณจูนมารับเราแล้วเนาะ นะคุณจูน co-producer ชอบแกล้งผม <laughs> เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เออประตูเปิดแล้วออกมาเลย ไปประตูปิดประตูปิดประตู อยู่ไหนนะนั่นนั้นเปล่า เดี๋ยวนะครับเออใช่วันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร ความหมายของค่านิยมอะไรนะที่บอกว่าอะไรนะญี่ปุ่นเป็นอะไรนะ ประเทศอะไรนะ อะไรนะ ประเทศค่านิยมใช่ไหมประเทศอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ประเทศอะไรนะ ชาตินิยมใช่ใช่ใช่ประเทศชาตินิยมที่คนบอกชาตินิยมบ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆเข้าใจคำว่าชาตินิยมไหม นั่นเข้าใจไหมคำว่าชาตินิยม เอ่อ ชาตินิยมเนี่ยนะฮะมันมาจากไหนไหม เพื่อนๆตอนแรกผมเฮ้ย มีเพื่อนๆชาวไทยบอกบ่อยญี่ปุ่นชาตินิยมชาตินิยมชาตินิยมผมจะบอกให้ว่าญี่ปุ่นจริงๆแล้วนะฮะเขาเขาชอบของแบรนด์ด้วยนะชอบหลุยชอบเอ่อเบนซ์ชอบเฟอร์รารี่ชอบอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็น เอ่อพวกของอิตาลีพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาชอบไหมชอบแต่นั่นจะหมายถึงอะไรฮะนั่นหมายถึง นั่นหมายถึง นั่นหมายถึงอะไรฮะ หมายถึงอะไรก็คือ เขาเนี่ยทำไมถึงใช้ของญี่ปุ่นเพื่อนๆลองดูนะคนญี่ปุ่นทำไมใช้ของญี่ปุ่นครับนั่นหมายถึงเพราะเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาใช้อยู่ มัน ปลอดภัย เพื่อนลองคิดดูว่านะฮะถ้า กินผักสมมติกินผักนะแล้วผักของประเทศญี่ปุ่นน่ะ มันปลอดสารพิษกินแล้วอันตรายน้อยกว่าเขาจะเลือกไหนครับเพื่อนๆเป็นคนคนไทยก็ได้เป็นคนไทยไปเข้าไปในห้างเข้าไปในซุปเปอร์แล้วเรากินผักที่ Made in Thailand แล้วมันปลอดผ่านสารพิษเนี่ย กับ Made in Japan ที่มีมีพิษเนี่ยคุณจะเลือกไหนครับ เราก็จะเลือกอะไรก็แล้วแต่ที่มันปลอดสารพิษถ้าเราไม่รู้มันคืออะไรนะเราจะเลือก พวก ของที่เป็น ปลอดภัยนั่นเองแล้วมีอยู่วันหนึ่งครับผมจำได้นะสมัยก่อนที่ทำคีย์บอร์ดนะคีย์บอร์ดจาก คีย์บอร์ดเนี่ยฮะก็เป็นตัวหนังสือเนี่ยคีย์บอร์ดเป็นตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นคล้ายๆประเทศไทยก็คือว่ามีมีภาษาญี่ปุ่นเป็นเป็นเป็นภาษากลางประเทศไทยก็เป็นภาษามีภาษาไทยเป็นภาษากลางเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่ พอพอมีซอฟต์แวร์ของเราขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยซอฟต์แวร์ของเราจะเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมฮะหลายตัวซอฟต์แวร์เป็นภาษาอังกฤษแล้วคนไทยบางทีอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ญี่ปุ่นพอมีซอฟต์แวร์ออกมาครับ ก่อนที่จะมีภาษาอังกฤษเนี่ยเขารีบแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนเขาก็เลยเลือกซื้อของญี่ปุ่นไง ก็เลยนี่ก็คือเหตุผลของการที่จะเป็นประเทศเขาเรียกว่าค่าเอ่อเพราะฉะนั้นบทเรียนนี้เรียนรู้ถึงเรื่องอะไรอ่ะตกลงจูนไม่อยู่ตรงนี้ไว้ มันไปทางไหนวะบอกรอตรงนี้ก็ไม่ไม่รอ ก็ไม่เป็นไรก็รอไว้ก่อนก็แล้วกัน อะไรก็ไม่รู้เนอะ เดี๋ยววันนี้อยู่ตรงนี้วันนี้อยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรงั้นเดินไปนู้นก็แล้วกัน ทางนี้วันนี้อยู่นู้นวันนี้อยู่นั้นไปทางนี้ก็แล้วกันฮะอ่ะเพราะนั้นคำนั่นบทเรียนนี้เราเรียนรู้ถึงอะไรวันนี้เราเรียนรู้ถึงเรื่องแบรนด์ นะแบรนด์เพราะฉะนั้นถ้าเรา แบรนด์คือความเชื่อถือ คุณรู้ไหมว่าแบรนด์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้คืออะไร คือเงินตรา เงินตราในในยุคนี้นะฮะ เงินตราคือความเชื่อถือใครถือเงินเพราะนั้นคนนั้นจะสามารถซื้ออะไรก็ได้อาจซื้อได้เกือบทุกอย่างแล้วกันน่ะเพราะฉะนั้น นะฮะ แบรนด์คือเพราะฉะนั้นถ้าตัวคุณเป็นแบรนด์เวลาคุณอยากจะขายของเราอยากจะขายของดีเราอยากได้มีรายได้ดีแต่ถ้าเราขายแล้วคนไม่ยอมซื้อเพราะเขาไม่กล้าซื้อของเรา นะฮะเขาไม่กล้าซื้อของของเรา โอเคผมยืนกันแล้ว เขาไม่กล้าซื้อของของเรา แต่ถ้าเราเป็นแบรนด์เมื่อไหร่ตัวเราเองเป็นแบรนด์เมื่อไหร่แล้วตัวเพื่อนๆนะถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอยากมีรายได้ดีนะฮะ เราจะต้องนะครับ เราจะต้อง ทำตัวให้เป็นแบรนด์ถ้าทำตัวเป็นแบรนด์เมื่อไหร่เฮ้ยซื้อจากคนของคนเนี้ยซื้อจากของคนเนี้ย มันมั่นใจแน่นอนเลยสมมุติเราเปิดร้านขาย สายไฟไฟฟ้า แล้วเสร็จแล้ว สายไฟไฟฟ้าเนี่ยมัน มัน ซื้อจากคนเนี้ยมัน ใช้ได้นาน แล้วก็ประหยัดไฟกว่าอะไรเงี้ยคนก็จะซื้อมากกว่าแล้วมันอยู่ไหนตกลง อันนั้นป่ะ หรือไม่ใช่ โอ้คุณนี่วันนั้นมาตรงนู้นวันนี้มาตรงนี้เปลี่ยนที่อยู่เรื่อยเลยเนี่ยคนนี้ชอบแกล้งผมเนี่ยเพื่อนๆแกล้งผมวันนั้นบอกขอนี่บอกขอเนี่ยหลบแล้วหลบตัวไม่กล้าโอ้
วันนี้เสื้อสวย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้ว่าคุณจูเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบไปแหย่คนอื่นเขาก่อน
ให้คุณคุณสีเดิน
ไปไปไปแหย่เขาก่อนแล้วเอาคืนผมรู้แล้วล่ะโอเคไปเลยไม่ทันผมมารอรองั้นต้องห้านาทีอ่ะก็เลยเนี่ยผมไลฟ์สดอยู่
เดินไปตามเลย
อ๋อรู้ใช่ไหม
ได้รู้
อ๋อรู้ว่าผมไลฟ์อยู่
ค่ะ
โอเคไปไปนี่ใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปกันละไปละ เดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์เขาอยากเข้าครับ โอเค เดี๋ยวนะ ใส่หน้ากากก่อนเข้าเข้ารถนะ วันนี้เออใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
วันนี้ ผมขอเข้านี้เลยฮะง่ายๆครับ ผมง่ายๆเลยฮะ โอเค ช่างภาพเข้ามาครับ ช่างภาพเข้ามา โอเค ก่อนก่อนที่จะออกไปนะผมขอนั่นก่อนนะ ปิดปิดปิดนั่นก่อน โอเค ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะอืม
เปิดไฟไหมคะ
ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เห็นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาละลืมลืมลืมบอกไปว่าเออวันนี้จะไปถ่ายน้องกี้ ซึ่งเป็นน้องกี้ <laughs> น้องกี้เนี่ยเป็นคนที่ดูรายการเราแล้ว แล้วนำรายการเราเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงพัฒนาตอนนี้เป็นสัตวบาลเลยนะ
เป็นใช่เรียนปริญญาโททางด้านพัฒนาศาสตร์สัตว์
ปริญญาโท เกี่ยวเรื่องสัตว์เลยเพราะว่าได้แรงบันดาลใจว่า หมูหรือเอา เอา ญี่ปุ่นน่ะ ทำหมูที่มีความรักเออหมูมีความรักเป็นยังไง แล้วถ้าจะทำให้ดีคือถ้าหมูมีความรักคือหมูที่อร่อยแล้วหมูที่ปลอดสารพิษแล้วหมูมีความรักหมูก็จะเป็นเนื้อที่อร่อย แล้วเกิดหมูที่อร่อยเนื้อที่นิ่มใครก็อยากซื้อเขาก็เลยเรียนรู้ว่าอ๋ออันนี้แหละคือ คือวิธีการเลี้ยงที่ดีแล้วก็พยายามไม่ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะเวลาเลี้ยงหมูแล้วหมูเกิดโรคหรือ เจริญเติบโตต้องใช้ยาปฏิชีวนะแล้วเรากล้ากินไหมล่ะเพราะนั้น จุดเริ่มต้นคือเราจะต้องรักหมูก่อนแล้วหมู มีความรักกับเราแล้วเรากินกับมันเดี๋ยวก็ นะฮะก็ได้เนื้อที่ดีเนื้อที่ดีแล้วคนก็จะปลอดภัยด้วยมันก็คือแบรนด์เหมือนกันอย่างที่ผมเล่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำดีใครก็อยากซื้อแล้วเขาก็เชื่อเรามั่นใจเรา ก็เป็นแบรนด์ครับผมโอเคอันนี้ก็ฝากฝากให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เพราะว่าคลิปของเราหรือ หรือรายการของเราเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะแชร์เรื่องราวดีๆความเป็นอยู่หรือการงานหรือรายได้ หรือความรักอะไรต่างๆนะฮะก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ครับผมก็ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์เดี๋ยวตอนบ่ายๆเดี๋ยวไปเจอน้องกี้กัน น้องกี้น่ารักไหมครับผมไม่เคย
นะ
ตอนนี้ยังยังเป็นนักศึกษาอยู่
อันนี้มีคนส่งมาสมัคร
ใบสมัครมานะเนี่ยใบสมัครน้องกี้นะฮะน้องกี้คนนี้เฮ้ยน่ารักอยู่นะน่ารักอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องกี้เป็นคนแบบไหนครับว่าสมัครคือไทย พี บี เอส เราทำรายการดูให้รู้เป้าหมายเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะนะฮะ ให้เอาของดีๆมาพัฒนาในประเทศไทยแล้วคือถ้าเราเดินทางลัดเราเห็นของที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วแล้วเรามา มาปรับใช้มันจะใจได้ดีมากเลยนะฮะน้องกี้เป็นสัตวบาล นะฮะสัตว์แข็งแรงไม่ป่วย อาหารดีเท่ากับสัตว์แข็งแรงไม่ป่วยไม่ใช่ว่าอาหาร อาหารดีคือสัตว์ที่ เอ่อไม่แข็งแรงเนอะสัตว์เป็นโรคเราอยากกินไหมไม่อยากกินเนอะ บางทีเปิดไฟหน่อยก็ได้เนอะ
เปิดไฟอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค เพราะอาหารดีแล้วก็หมูหมูแข็งแรงไม่ป่วยเขาได้แรงบันดาลใจในการเราไปถ่ายทำตอนหมูมีความรักเนอะ จะออกมาเป็นที่ไหนยังไงอยู่ไกลไหมครับ
ใช่ อยู่มอเกษตรค่ะ
มอเกษตร
มอเกษตรบางเขน
โอเคไปมอเกษตรบางเขนเดี๋ยวตอนบ่ายๆเลยมาไลฟ์ดูว่าน้องกี้จะเป็นคนแบบไหนยังไงนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวติดตามจะสนุกแน่เลยครับ นะเพื่อนๆตามมาก็จะได้เห็นก่อนเลยก่อนดูรายการด้วยนะโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับเดี๋ยวผมขอ ขอดูข้อมูลเฮ้ย ต้นฉบับไอ้ผมวางที่โต๊ะดิ โอเคบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนก่อน
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ว่า